เมื่อคืนน่ะเราฝันเห็นผีด้วยนะ
โอ้จริงเหรอแล้วก็ฝันเห็นผีเหมือนกัน
เขาว่าตอนคืนฮาโลวีนอ่ะมันจะมีผีออกมา
จริงเหรอ วันฮาโลวีนแล้วก็ผีมาหาคนเราเหมือนกัน
อย่าไปเชื่อเลย ผีเผืออะไรไม่มีหรอก น้องข้าวหอมทำอะไรอ่ะ
อือใช่
<laughs> หน้ากากผีอะไรไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไม่กลัวหรอ อุตส่าห์หน้ากากผีนะเนี่ย
เออไหนมาดูสิ อู้หน้ากากกระจอกกระจอกแบบนี้ไม่น่ากลัวเลย <laughs> ป่าพวกเราไป
เดี๋ยวพวกเจ้าเจอข้าแน่ ไม่น่ากลัวใช่ไหม ไปอยู่โลกผีซะเถอะโอเบโอโอล่ะ
ที่นี่อะเนี่ยที่นี่อะเนี่ย ที่นี่อะเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย
ช่วยด้วยครับใครก็ได้ช่วยที
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ถึงหน้าเจ้าดูถูกผีจนกลายเป็นผีซะ
ก็ยังไม่อยากตายก็ยังเป็นเด็กอยู่ก็อยากไปเจอพ่อแม่ ไม่อยากตาย
ไม่ต้องร้องหรอกไหนๆก็ตายกันเป็นผีแล้วไปหลอกคนให้สนุกดีกว่า
แล้วเขาจะกลัวเราหรือเปล่า
เราเห็นนายเรายังกลัวเลย
ตัวเอ้ยหน้าแกก็ไม่ต่างกับข้าหรอก ไหนๆก็เป็นผีละไปหลอกคนดีกว่า
ไป
โหย
เพื่อนหายไปไหนหมดวะไม่มีใครมาสักคนเลย
เฮ้ย เยี่ยหนูนั่นไง ข้าจะร้องให้หัวโกนเลย
ใช่ ไอ้ แกรอข้าอยู่เหรอข้ามาแล้ว
อย่าผี อย่าผีอ่ะอย่าผี อย่า
ยังไม่ทำอะไรนะ
สงสัยอาจจะเป็นขี้เต่ากินก็ได้
หืมน่าจะจริงว่ะ
ไปไปหาอะไรใหม่
โอ้ไม่มีเลยว่ะ ไม่มีปลาสักตัวลองอีกครั้งกลัว
อยากได้ปลาเดี๋ยวข้าหาช่วย
แกจะไปไหน
เสร็จเราแล้วสองคน
ใช่ เดี๋ยวเราไปหาอะไรใหม่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตื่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 นผีไปไหน
ผีไปแล้วผีไปแล้ว
เราไปหาคนมาปราบผีกันไหม
ไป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 
ไอ้พวกผีร้ายต้องเจอหมอผีอย่างข้า มาพวกแกเข้ามาเลย เหลือใครอีกไหมแกเอาลูกกระสุนอาคมไปกิน แกอยากโดนอีกตัวใช่ไหม อย่า เป็นไงไอ้พวกผีชั้นต่ำข้าไปแล้วนะ วันธรรมดาผีก็เยอะอยู่แล้ว แล้ววันฮาโลวีนผีจะเยอะแค่ไหนเนี่ย
อันหมอผีท่านหมอผี
มีอะไร
ช่วยข้าด้วยข้าโดนผีหลอกกับเพื่อนน่ากลัวมากเลย
แล้วมันเป็นตัวยังไง
ตัวหนึ่งเหมือนแดกคูล่าเลยครับ
อีกตัวหนึ่งเหมือนซอมบี้เลยครับ
อ๋อไอพวกผีวันฮาโลวีนแบบนี้ต้องเจอข้าไปพวกเราจัดการมัน
ข้าคือแดกคูล่าที่โหดที่สุด
ส่วนข้าคือซอมบี้ที่โหดที่สุดในโลก
เฮ้ยเสียงแดกคูล่ากับซอมบี้มันน่าจะอยู่แถวนี้แน่เลยไปพวกเราตามหามัน
ใครตามหาข้าแน่จริงก็เข้ามาเลย
พวกแกสองตัวต้องโดนลูกกระสุนอาคมข้า
มาดิ
เอ้าทำไมมันยิงไม่เข้าวะ
ยิงพวกข้าไม่เข้าหรอกเว้ยถ้าจะยิงต้องใช้กระสุนเงินค่อยยิงเข้าฮ่า ตามพวกข้าแล้วเว้ย ปิ้ว
ไหนข้าลองดิ ปิ้ว
เฮ้ยปืนใช้ไม่ได้แล้วไป ต้องเจอกระเทียมอาคมข้า ยี่สิบบาท
กระเทียม
โอ้ โอ้ เป็นไงพวกแกเอาไป ต้องเจอข้าไม่ตายข้า นี่ไม้กางเขนวิเศษ เป็นไง เป็นไงพวกแกอยากหลอกคนดีนัก
ใช่ไปหลอกคนอื่นซะ ฮ่าสองคนนั้นคงจะเข็ดกันละมั้ง
โอ้ย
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 แม่มดช่วยข้าด้วยข้าไม่อยากเป็นผีแล้ว
ใช่ใช่ข้าอยากกลับกลับไปเป็นคน
โอ้ย
ช่วยข้าที
ฮ่า ฮ่า มีทางเดียวที่พวกเจ้าจะกลับเป็นคนได้ คือฮาโลวีนพวกเจ้าต้องไปดูเลือดคน
ฮะไปดูดเลือดคนเหรอ
ถ้าพวกเจ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับกลายเป็นคน
เออ
รอข้าก่อนอย่าเพิ่งไป
ช่วยข้าก่อน ช่วยข้าก่อนช่วยข้าก่อน
รอช่วยข้าก่อน เฮ้ยเราจะไปดูดเลือดคนที่ไหน
ใช่ไอ้สองคนนั้นก็มีหมอผีปกป้องอยู่เราไปเราก็ตายสิ
อืมใช่
แต่ว่าข้ามีไอเดียนะเว้ย
มีไอเดียไง แบบไหนแบบไหน
เราสองคนก็เป็นคนดูเลือดเองไง
ไม่จะไม่เอานะจะไม่เอา
ไม่เอาไม่ได
ไม่เอา
้
ไปค่ะ เร็ว
โอ้เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเย้
พ่อน่ากลัวไหม
ไม่เอาแล้วน่ากลัวน่ากลัวแล้ว
น่ากลัวน่าไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเห็นไหมเด็กคนนั้นเขาทำอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้หน้ากากผีธรรมดาธรรมดา มันไม่น่ากลัวหรอก
ไม่น่ากลัวหรออย่างนี้หน้ากากผีนะเนี่ย
หน้ากากผีกระจกกระจอกไม่กลัวหรอก
ไปพวกเราไปกันดีกว่า
ปะปะปะ